สวัสดีค่ะ ชาวราศี มีนนะคะ หรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีมีนนั่นเองนะคะ เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาจนถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ ก็คือดูตามตะวันตกเนาะ หรือถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากรู้ว่าลัคนาตัวเองอยู่ลัคนาไหนก็ต้องทราบเวลาแล้วก็สถานที่เกิดนะคะ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description box ได้เนาะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปความรักเขารู้สึกอย่างไร เรารู้สึกอย่างไรนะคะ ประจำเดือนมกรานะคะ จนถึงเดือนกุมภาเลยคือตั้งแต่ สิบห้า มกราจนถึง สิบห้า กุมภานะคะ เพราะฉะนั้นก็จะผ่านในช่วงของวันวาเลนไทน์ด้วยเนาะ อ่า เขารู้สึกอย่างไรเรารู้สึกอย่างไรนะคะ บางทีอาจจะมีการสลับนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกเรากับเขานะ เนื่องจากว่าเป็น general reading นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากดูส่วนตัวก็สามารถที่จะ ดูแอดไลน์มาได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มจากที่ตัวเราก่อนนะคะ Romantic feelings your feelings are real and worth exploring นะคะ ก็คือตอนนี้เหมือนเรามีความรู้สึกอยากที่จะมีความรักโรแมนติกนะคะ หรือว่าบางคนก็อยู่ในอยู่ในช่วงอยู่ในห้วงการศึกษากัน แล้วก็มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ มีความรัก มีความโรแมนติกนะ ใช้เวลาร่วมกันนะคะ อืม เราจะรู้สึกกับคนคนนี้แบบนี้นะ This could be the one นะคะ เขาเองนะก็ไม่ได้คือเขาเองก็รู้สึกกับเราเหมือนกันนะคะ แล้วก็คิดว่าเราเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาด้วยนะคะ อืม นะ Release your ex นะคะ This time has come to clear your energy คือตัวเราเองเนี่ยอาจจะต้องมีการเคลียร์ energy เก่าๆออกด้วยนะคะ กับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังคงมี energy เก่าๆอยู่นะคะ ในในช่วงเวลา สิบห้า มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์เนี่ย มันอาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่แฮปปี้กับกับสิ่งที่เราเจออยู่นะคะ เพราะว่าเหมือนกับยังมีอะไรที่ค้างคาความรู้สึกเราอยู่นะ สถานการณ์มันทำให้เราต้อง ต้องลืมคนเก่าอะนะคะ Retreat is time to disconnect from the world นะคะ เขาเองก็อยากที่จะใช้เวลาร่วมกับเรานะคะ อยากจะพาเราเนี่ยไปที่ ที่ทำให้เราสบายใจอ่ะ คนคนนี้นะคะ คือบางครั้งเนี่ยบางคนเขาก็จะทราบนะคะว่าเราอาจจะมีอดีตหรือว่าความรู้สึกที่ไม่ดีกับคนเก่าๆ หรือว่าความรักเก่าๆเนี่ยเขาก็อยากจะพาเราไปให้รู้สึกดีขึ้น เพราะว่าเขาเขามองว่าเราอ่ะคือคนที่ คนที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดู outcome กันเนาะ Calling in your soulmate นะคะ Your prayers, affirmations and visualization help bring you together นะคะ คือด้วยการที่เราเนี่ย กับเขาเนี่ยอาจจะมีการจินตนาการถึงกันนะคะ จินตนาการหมายถึงว่าเราเองก็อยากจะเจอคนที่ใช่ เขาเองก็อยากจะเจอคนที่ใช่ มันคือทำให้เรากับเขาเนี่ยได้มาเจอกันนะคะ แล้วก็พยายามปลดปล่อยสถานการณ์ต่างๆเนี่ยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ อย่าพยายามไป control อะไรนะ อะไรเก่าๆก็ขอให้เราปลดปล่อยมันไปนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่เนาะ บางครั้งเราอาจจะติดอยู่กับสิ่งเก่าๆนะ ทำให้เราไปไม่สุดนะคะ กับกับคนปัจจุบันนี้นะคะ หรือว่าบางคนมีการรออยู่นะคะ รอคนเก่าจะกลับมาอย่างเงี้ยนะ Romantic feelings นะคะ The Emperor นะ คือ The Emperor เนี่ยคือการที่เราสามารถที่จะ control ความรู้สึกได้ใต้ The Emperor ก็เป็น The World The World นะคะ The World ก็คือมันเหมือนกับจบ cycle หนึ่งไปแล้วนะคะ ความรักบางทีน่ะมันมันเหมือนกับสิ้นสุดน่ะนะคะ เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ สิ้นสุดกับสิ่งเก่าๆ เข้าใจสิ่งเก่าๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้มันถึงเวลาที่เรา control ตัวเองนะคะ กลับมาอยากจะดูแลความรู้สึกตัวเอง อยากจะ control ความรู้สึกตัวเองนะคะ ไม่อยากที่จะให้แบบเสียใจหรือว่าไม่อยากที่จะให้รู้สึกไม่ดีนะคะ ในเรื่องความรักอีก อยากจะเจอความรักที่ดีๆนะนะคะ This could be the one นะคะ The Magician นะ คือเขารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะคะ แล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ Ace of Swords กับคุณนะคะ แล้วก็คนคนนี้คือเขามีความรู้สึกว่า เวลาถ้าเกิดอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะ จะมองว่าเอ้ย ช่วยเหลือกันได้ปรึกษากันได้นะคะ แล้วก็แล้วก็พาไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ ก็คือทั้งเราแล้วก็เขาเนี่ยนะ ต้องบอกว่าเป็น Major Arcana ทั้งคู่เลยนะคะ The Emperor แล้วก็ The Magician นะคะ ก็มันเป็นความรู้สึกที่อาจจะชัดเจนนะคะ แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกได้อะถึงความรู้สึกครั้งนี้ถึงความรักครั้งนี้ การดูแลความชอบนะคะ การใส่ใจในครั้งนี้นะ ทีนี้เนี่ยเขาเองก็อยากที่จะให้เราเนี่ยคือไพ่สองใบนี้มันเป็นการ control มันเป็นการควบคุมทั้งคู่เลยนะคะ เป็นเกี่ยวกับความสามารถในการที่จะ control สถานการณ์ต่างๆนะคะ แต่ว่าไพ่เนี่ยที่เป็นเอาคำบอกว่าเออแต่ไพ่เนี่ยที่ที่เป็นเอ่อที่เป็นเอ่อ energy เนี่ยบอกว่า let go of control issues นะคะ คือเราอาจจะควบคุมบางอย่างนะคะ แต่ว่าบางอย่างก็ต้องปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติไปเนาะ จะได้ไม่เครียดด้วยนะคะ มันเป็นการที่เราจะได้รู้ว่า เออ คนคนนี้คือใช้เซนส์ด้วยนะคะ ว่าคนคนนี้คือคู่ของเรานะคะ เราจะสัมผัสได้นะ เนี่ย Four of Cups นะคะ จาก Release Your Ex เนี่ย คือบางคนเนี่ยอาจจะมีคนเก่ากลับเข้ามานะคะ คุณจะต้องใช้ความประสบการณ์อะแล้วก็ความรู้อะจากจากสิ่งที่เคยผ่านมา สิ่งที่เขาเคยทำกับเราอะคนเก่าๆนะคะ ถ้าเกิดเขามอบอะไรให้เราเนี่ย บางทีเราจะต้องปลดปล่อยต้องปลดปล่อยคนเก่าออกไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องสนใจนะคะ จะเป็นทางที่ดีนะ อืม สำหรับเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีมีนนะ Retreat นะคะ Knight of Cups นี่ไง คือเขาจะมอบความรักอะคนคนนี้เขาจะมอบความรักให้กับเราอะแล้วก็อยากที่จะให้เราอะเริ่มต้นใหม่กับเขานะคะ แล้วก็รวมถึงปลดปล่อยสิ่งเก่าๆออกไป เขารู้ว่าเราทำได้ อาจจะต้องใช้เวลา อยากจะพาเราเนี่ยไปอยู่ในเอ่อ เขาเรียกว่าไปเที่ยวหรือว่าพาไปพาไปสถานที่ที่รู้สึกดีๆนะคะ อยากจะมอบความรู้สึกดีๆ ความเป็นห่วงเป็นใยให้กับให้กับคุณน่ะนะคะ Calling your soulmate นะคะ outcome ก็คือ Seven of Wands นะ คือบางทีเนี่ยเรามีการ ยังไม่ได้เปิดใจเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเพราะด้วยบางคนเนี่ยมีคนเก่าเข้ามาก็อาจจะทำให้ลังเลนะคะ หรือว่ายังปิดตาอยู่ไม่กล้าที่จะดูความจริงนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าเราจะอยากก็อยากที่จะแบบ ควบคุมสถานการณ์ก็ตาม แต่ว่าบางอย่างมันก็ควบคุมไม่ได้ เราต้องปล่อยให้สถานการณ์มันพาไป แล้วเพื่อที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ใครที่ดีกับเรานะคะ แล้วก็ใครที่จะทำให้เรามีความสุขกันแน่ นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อมันเป็นอะไรที่เราอาจจะต้อง อาจจะต้องพยายามนะคะ ดูว่า เราควรปกป้องควรจะต้องมี area ของตัวเองไหม หรือว่าทำอะไรเพื่อเพื่อตัวเองไหม คือ คือด้วยบางคนน่ะมีมีสิ่งเดิมๆ มีสิ่งเก่าๆ มีคนเก่าๆ ที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจอ่ะ เหมือนเราต้องคอยเนี่ยระแวดระวังนะคะ กลัวว่าคนใหม่เข้ามาเนี่ยเขาจะทำให้เราเสียใจไหม หรือว่าคนเก่าๆที่เขาอาจจะกลับมาหาเรานะคะนะคะ มายื่นข้อเสนอให้เราเนี่ย อืม นะ เราจะโอเคจริงๆไหมนะคะ ดูไพ่อันนี้เนาะ อันนี้เขาก็ยื่นมานะคะ แต่ก็อันนี้ก็ยื่นมา แต่ว่าอันนี้อยู่ในฝั่งของตัวเราเองนะคะ แล้วก็ release your ex คือมีโอกาสที่คนเก่าจะมอบความรู้สึกดีๆ มาให้เรานะคะ แต่วันนี้ก็คือคนอีกคนนึงนะคะ เขาก็จะมอบความรักให้เราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราด้วยนะคะ ว่าเรามองยังไง แต่ไพ่แนะนำว่าว่าให้เราเนี่ยปลดปล่อยคนเก่าออกไปนะคะ อืม เนี่ย The Emperor The Devil นะคะ คือเอ่อ romantic feelings เนี่ยมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่าใช่ รู้สึกว่าเออสิ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะเราเราอยากที่จะได้อย่างนั้นอีกนะคะ อืม The Chariot นะคะเอ่อ clarify โดย Magician นะคะ ก็คือ คือเขาเองก็จะลุยนะ ลุยในเรื่องของความรักกับเราอะไม่ว่าจะมีความอุปสรรคหรือว่าอะไรก็ตาม ต้องถามว่ามีอุปสรรคไหมก็ต้องบอกว่ามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าของคุณ หรือถ้าคนเก่าของคุณยังไม่มาอย่างนี้ใช่ไหมของเพื่อนๆราศีมีนน่ะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความรู้สึกเรากับคนเก่าๆที่มันยังค้างคาใจอยู่นะคะ ที่มันยังคาคาอยู่ในจิตใจของเราเนี่ย ก็คือเหมือนเป็นสิ่งที่เรายังยังติดอยู่อยู่ในความรู้สึกนะคะ อ่านะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเรา มาดูของ คนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดก็ต้องบอกว่าตัว ของชาวราศีมีนเองนะ ถ้าเกิดว่าแอบชอบใครอยู่เนี่ย ก็อาจจะต้องบอกได้ว่าเป็นคนที่เรา เคยรู้สึกดีด้วยนะคะ คนที่เราคือแบบไม่ใช่มาเจอใหม่อะแต่ว่าเป็นคนที่เราเคยรู้สึกดีด้วยมาแล้ว หรือว่าเคยคุยหรือว่าเคยอะไรอย่างนี้มาก่อนน่ะหรือซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะได้เรียนรู้กันนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับเราเองอ่ะก็จะรู้สึกว่าเออพยายามเหมือนกับ พยายามอยากจะให้ความความสัมพันธ์นี้มันดำเนินต่อนะคะ อยากจะที่จะ control ความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ ไม่อยากรู้สึกเสียใจ แต่ว่าเราก็ยัง ชอบแล้วก็ยังยังยังชอบคือยังยังชอบที่จะคุยกับเขา ยังชอบที่จะสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกับจะปล่อยแต่ก็ติดนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออยากจะ control จะพยายาม control ควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะ แต่ว่าบางอย่างก็ไม่สามารถควบคุมได้เพราะว่าเรารู้สึกชอบนะคะ ทีนี้เนี่ยไพ่บอกว่าบางครั้งเนี่ยนะคะเราเนี่ย ยื่นข้อเสนอให้เขานะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่าเออเนี่ยเขาจะเขาจะยังไงเขาจะรับรักหรือเปล่านะคะ ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสสำหรับบางคนก็มีโอกาสที่จะมีการพัฒนาขึ้นนะคะ เพราะว่า Nine of Cups ขึ้น หรือว่าบางคนก็มีคนใหม่ๆมาเสนอความรักให้กับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าเราเองเนี่ยก็ยังมีมีข้อข้องใจอยู่ ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่เราเนี่ยเอออยากจะไปต่อจริงๆหรือเปล่าสำหรับใครที่มีคนเข้ามาใหม่เนาะนะคะ แต่สำหรับใครที่มีคนที่คุยอยู่แล้วก็อย่างที่บอกเลยว่า คือเราก็เหมือนกับ ยังยังมีโอกาสพัฒนาในบางคน แต่ว่าสำหรับบางคนก็ก็ยังนะคะเออยังไม่ยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่อยู่นะคะ ยังต้องใช้อาศัยความคือต้องอาศัยเวลา แล้วก็ต้องอาศัยการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ตอนนี้มันก็เป็นเวลาที่เราต้องปลดปล่อยพลังงานเก่าๆออกไป แล้วก็ปลดปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เพื่อที่ว่าเราจะหาความรักแท้ได้นะ อืม สิ่งหนึ่งนะคะที่จะทำให้เราเรียก soulmate ได้นะคะ นั่นก็คือการที่เราจินตนาการเนอะนึกภาพไว้เลยว่าคนที่เราต้องการเนี่ยเป็นแบบไหนนะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ มันเป็นการเรียก calling your soulmate มานะคะอืมแล้วเราก็จะยืนกรานยืนยันว่าเราอยากได้คู่ของเราอะเราอยากได้คนที่ใช่จริงๆนะคะ บางคนเข้ามาก็คือทำให้เราแบบหวั่นไหวทำให้เราคือแบบเหมือนปิดหูปิดตาเรานะคะ บางคนก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับมือที่สามบางคนก็มีการเสียใจนะคะ แล้วก็บางคนก็มีการจบด้วยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เราก็เริ่มต้นใหม่นะคะ เป็น King of Wands นะ มันมีสิ่งใหม่ๆที่ที่จะเกิดขึ้น ขอขอให้เราปลดปล่อยสิ่งเก่าๆไปนะคะ release your ex release ปลดปล่อยคนที่ผ่านมาแล้วแล้วเหมือนกับว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเนอะแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำกันนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะ ทุกๆสถานะเลยนะคะ เดี๋ยวจะใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ Observe Rest and reconsider Third Eye Chakra นะคะ อืม คือ บางครั้งเนี่ยเราต้องอาศัยการสังเกตด้วยนะคะ แล้วก็การที่พักผ่อนบ้าง แล้วก็ทบทวนกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าเออเนี่ย energy เก่าๆเนี่ยมันดีกับเราจริงๆหรือเปล่า พลังงานเก่าๆ คนเก่าๆ สิ่งที่เราคิดอยู่อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปในทิศทางที่ดีอยู่เนี่ย มันก็เป็นจอย มันก็เป็นความสนุกสนาน เป็นความมั่นคงอะนะคะ แต่ว่าเอ่อก็เอ่อสำหรับใครที่ความสัมพันธ์ไม่ดีก็ต้องบอกว่ามันถึงเวลาที่จะต้องกลับมาทบทวนเนาะ ทบทวนกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ลองสังเกตว่า เออเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็เราจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ยังไงนะคะ แล้วก็มันมีความ romantic feelings อยู่ พยายามเปิดนะคะ เปิดความรู้สึกออกมากับคู่ของเรานะว่า เออเขา ว่าเรากับเขาเนี่ยรู้สึกกันยังไงนะคะอย่าพยายาม defend ตัวเองมันทำให้เขาเข้าไม่ถึงเรานะแล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยก็ต้องสังเกตนิดนึงบางอาจจะมีคนเข้ามาหาเรานะคะอาจจะมีคนเข้ามาหาที่เป็น Knight of Cup ขึ้นนะคะแล้วก็บางครั้งถ้าเกิดใครเหนื่อยใครล้าจากเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็ต้องพักนะคะแล้วก็ทบทวนกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยนะ Third Eye จักราเนี่ยนะคะก็คือว่า ไอ ซี นั่นเองนะ คือเหมือนกับว่าใช้ เซนส์ใช้ความรู้สึกของเราอะเหมือนเป็นตาที่สามอะมองในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะบางคนเขาเข้ามาแล้วเขาก็มองว่าเราอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาใช่ไหมแต่ว่าเราเนี่ยคิดยังไงกับเขานะคะอันนี้คือคือส่วนหนึ่งที่เราจะต้องที่ที่จะต้องนึกแล้วก็ใช้เซนส์ด้วยนะคะในการดูว่าเออคนคนนี้เนี่ยนะคะเขาเขาเขามาด้วยวิธีไหนมาด้วยแบบไหนนะคะบางครั้งเนี่ยบางคนก็รู้สึกว่าเอ่อ ต้องมีการ defend ตัวเองป้องกันตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าบางคนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะเข้ามาแบบลุยเข้ามาเลยนะคะที่มอบความรักให้กับเราเนี่ยมันมันมันก็ต้องพิจารณาด้วยเนาะนะคะแล้วก็สังเกตด้วยนะคะว่าโอเคหรือเปล่าดีหรือเปล่าใช้เวลานะคะอืม แล้วก็พยายามอย่าไปควบคุมนะคะปล่อยให้มันปล่อยไปตามธรรมชาตินะเดี๋ยวเราจะใช้ไพ่นะคะชุดนี้นะในการ clarify การ คำแนะนำด้วยนะคะ Justice นี่ไง คือสังเกตเนี่ย เราจะทำทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องไปในทิศทางไหนได้นะคะ Six of Wands นะ Rest and Reconsider เนี่ยนะคะ คือมันเป็นความสำเร็จอะถ้าเกิดว่าเราสังเกตให้ดีๆ แล้วก็ดูให้ดีๆ ว่าใครที่เหมาะสมกับเรา ใครที่ดีกับเราจริงๆนะคะ ใครที่เข้ามา และความสัมพันธ์เนี้ย เออ คือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องพักเพื่อที่จะ คือพักหมายความว่าย้อนถอยออกมาก้าวนึงดูความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มีปัญหาว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันจะทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหานั้นได้อะอย่างดีเลยนะคะ Page of Swords นะสำหรับ Third Eye จักราบางทีเราอาจจะต้องสืบบ้างนะคะ สืบข้อมูลบ้างนะ คนที่มาจีบเรานะคะ เป็นยังไงนะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไง เราอาจจะต้องคอยสังเกตนะคะ แล้วก็ดูดูความสัมพันธ์นะ คือเป็น observer อะเราเป็น observer คือผู้สังเกตการณ์อะคือบางครั้งเราเราอยู่ในสถานการณ์นั้น เราก็อาจจะไม่เห็นทั้งหมดใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราถอยมาแล้วก็เป็นผู้สังเกตการณ์อะบางทีเราอาจจะมองเห็นอะไรได้ชัดเจนขึ้นนะคะ อ่า แล้วก็จะมีไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นอันนี้เนาะ คำแนะนำนะคะ Oracle of Angel Liberation นะคะ ความอิสระนะคะ ความ ความเป็น เอ่อ เนี่ย มีการอวยพรเกิดขึ้นนะคะ สำหรับความรักนะ คือบางคนเนี่ย อืม เรารู้สึกว่าไม่รู้จะไปทางไหนหรืออะไรยังไงนะคะ เนี่ย มี Third Eye จักราอีกแล้วเนี่ย Third คือเนี่ย ต้องใช้ตาอีกอันนึงอะในการมองนะคะ ใช้เซนส์ของเราในการพิจารณานะ บางครั้งเราสับสนนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงใช่ไหม แต่ว่าเราเนี่ยขอให้เอาพลังของเราเนี่ยมาใช้ณตอนนี้นะคะ แล้วก็ reconsider นะคะ เนี่ยดูสิ reconsider แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็คือ reconsider อีกนะคะ นั่น นั่นคือการที่เราจะต้องกลับมาทบทวนกลับมาคิดนะคะ อืม นะ กับสิ่งต่างๆที่เรามีนะคะ ดูว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกอย่างไรกับสถาน สถานการณ์ทั้งหมดนะคะ ดูว่าดูความรู้สึกแท้ๆของเราอะนะ อืมอย่าเพิ่งเอาความต้องการหรือว่าอะไรของเราเนี่ยมาบดบังนะคะ ให้ดูความรู้สึกแท้ๆของเราเนี่ยจะช่วยได้นะ เราจะเห็นแสงสว่าง เราจะใช้เซนส์ของเราได้อย่างดีเลยนะคะ อืม นะ เป็นกำลังใจให้นะคะ กับชาวราศีมีน หรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีมีนทุกคนนะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ ปล่อยให้สถานการณ์เนี่ยพาไป แล้วเราก็ ดูนะคะ สังเกต แล้วก็พยายามที่จะแบบควบคุมบางอย่างในสิ่งที่เราทำได้ อะไรที่ควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยมันไปนะคะ แล้วก็ดูว่าเราจะทำอะไรได้ เราจะเข้าใจอะไรได้กับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ กับเรื่องความรักนะคะ แล้วถ้าเกิดมีการตัดสินใจต้องการ ต้องมีการตัดสินใจอะไรก็ขอให้ตัดสินใจได้ดีนะคะ อืม ถ้าเหนื่อยก็พักบ้างนะ ชาวราศีมีนนะ นะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ